เฮ็ดจังไหน
เอา
ตี
ช่วงนี้จะเป็นการแข่งขันประลองฝีมือนะครับ ในการตี กอล์ฟ
ครับ
ลูกใหญ่นะ ระหว่างเสียมเรียบกับ เมืองเวียงจันทร์ นะครับ ก็ ฝากแฟนๆช่วยเชียร์หน่อยนะครับนะเพราะเราจะชิงถ้วยนะ ชิงถ้วยเกียรติยศ เกียรติยศกับ ผู้ที่มอบให้นะคือหมวดเชียนนะ ถ้วยต้มถ้วยแกงอะไรก็แล้วแต่นะ
ช่วยกาไก่
แล้ว
ขอโทษครับ ผิดจุดครับ
ฮะ
คนที่จะมอบให้คือทนายครับไม่ใช่ผมครับ
โอ้ทนาย
ครับใช่ครับ
เออ
มอบถ้วยต้มหรือถ้วยแกงหรือถ้วยน้ำชาก็ได้นะครับ
ครับ ครับ
เออ
หลอดกล้วยมาอยู่
ก็
มีแคดดี้มา
อันนี้ยำมะม่วง
ดูแลด้วยครับ
ครับ รู้สึกว่าภูมิใจได้มาสนามนี้นะครับ ผมบินมาตั้งแต่เมื่อวานครับ บินแต่เมื่อวานมานอนค้างคืนหนาวก็หนาวรีสอร์ทกองฟางครับ
นี่สอดกลางฟาง
รู้สึกว่ามีฮอดเสียงกิลีด
<laughs>
<laughs> โอ้
เอ๊ะทำไมมาจากเสียมเรียบ
สนุกสนานบันเทิงศิลป์เลยนะครับ
เสียมเรียบทำไม มาจากอีสาน
เว้าลาวก็ได้เสียมเรียบผู้ใจเขมรก็บ้างนะ
เนี่ย
เนี่ย
<laughs>
<laughs>
เอาตี
เอาตี
เป็นการประลองฝีมือนะครับ
กูจะหันหน้าแต่กล้องเมื่อไหร่จะได้ตี
ช่างกล้องไปทางโน้นเลยครับ ว่า
ครับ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 
ครับ ช่างกล้องมาจากไหนครับ
มาจากเมือง
โอดามาสหรัฐอเมริกาเหรอ
เบียนมาครับมาจากเบียนมา
โอ้มาจากเมียนมา
ครับมาจากเบียนมา
โอ้ มาจากดอยใช่ไหมครับ
ครับ เอายกแรกครับยกแรก
อ้าว
โอ้โห เข้าไปแล้วครับจากเสียมเรียบ จากเสียมเรียบเข้าไปแล้วครับ
อยากได้เสียมเรียบ
จากเสียมเรียบเข้าไปแล้วครับ
สวย
โอ้ยโอ้เวียงจันทร์ไม่ได้เรื่องเลยครับเวียงจันทร์ไม่ได้เรื่องครับ ออกสายเทแล่เลยครับ
เนี่ย
<laughs> โอ้ไม่สู้เสียมเรียบไม่ได้ครับเสียมเรียบตรงดิ่งเข้า
เอา
หำมันเลยครับ
ปิดคลิปนี้